ครับ เอาไว้สวัสดีก่อน
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สละบ้านเจ้าเป็นไง
นี่ล่ะ
สละ
อันเฮ็ดอาบน้ำแล้วแล้วเฮ็ดย่ำเรียบร้อย กินเขาวเรียบร้อย ก็เลยอาบน้ำมาดีเจโจ้ค่ะ
สวัสดีครับตัดผมไหมพี่น้องเอ้ยเอาแบบเย็นสวยๆเอ้ากล้องกับว่าเบิ้งให้ทั้งนี้ก็ได้ เอาทั้งนี้ก็เบิ้งไปแตงโมเอาพี่น้อง
มานั่งอยู่ครัวพี่น้องเพราะว่าอ้ายมาอยู่หม่องนี้อยากมาเมากับอ้ายเฮ็ดย่ำหมูย่อยเพิ่นกิน
บ่ เดี๋ยวบ่นั่งด้านหลังดีกว่า
เดี๋ยว
เบิ้งขาบ้านไผบ้านมันเด้อมันค่อยจังสิบ่นั่น
<laughs> แม่นวะ
เออได้
อันนี้เอาอ้อยเฮ็ดให้ดีเจโจ้ค่ะพี่น้อง
โอ้ไปแล้วไปแล้วเอาเข้าไปในห้องแล้วโอเคครับผม
โอ้ อันนี้เอาไว้ให้ร้านนี่สันของดีเจโจ้ได้แล้วนะคะ
เออครับผมได้แล้ว
บ้านอาอ้อยเวลาเฮ็ดกับเขาวกับน้ำนี่อาหารจานเดียวถ้วยเดียวเขาก็จะตักไว้ของใครของมันค่ะพี่น้อง
ครับผมน้อยมากที่กินพร้อมกันเพราะว่าต่างคนต่าง
ตั้ง ไปทำมาหากินกัน
โอ้ใจที่ว่างไงอือฮึ
นอกจากเสาร์อาทิตย์นอกจากพ่อมิลีคือวันเกิดคุณยายนี่
เออฮะ
ดีเจโจ้นี่อยู่ในเหตุการณ์อยู่ เพราะว่า
ครับ
พากันเฮ็ดอันเฮ็ดนี่ช่วงที่เฮ็ดนี่มีสายมารีบไปทำธุระก็เลยบ่ได้มาไหว้คุณยายนำค่ะบัดทีนี้ก็เลยมาสู่กับอ้ายอยู่พุ่นก็เลยถืออันจานแตงโมมาก็เลยสิมานั่งกินกับอ้ายว่าซั่น
ครับ มันคือ
บัดนี้ที่มานั่งกินนี่คือว่าจะมาสู่กับอ้ายว่ามื้อนี้เจ้าได้500แล้วได้อ้าย 500
โอ้ยกันยังว่าล่ะ น้องลาเอ้ยไอ้ก็ถึงจะว่าเอ๊ะ ป้าเขามา
แตงโม
ขอบพระคุณขอบใจทั้งเย้ยทั้งน้องที่เพิ่นมา
ที่สนับสนุน
ติดตาม นุนนุนนุน
สนับสนุน
ครับผมข้าแต่ยำมาจากโม่
ทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะพี่น้อง
แมน ครับผม
ก็อยากให้เพราะว่าดีเจโจแล้วก็มีความสามารถอยู่เขาก็อยากแบ่งปันให้เราแชร์ประสบการณ์
ครับ
หรือเว้ามวน
หัวแซวตาม
ม่วนแซวตามภาษาเรา
เออ ครับผม
ให้เฮาได้เบิ่งค่ะพี่น้อง
แต่ว่ากันหน่อยเวลาบ่ค่อยจะต่อเนื่องคือจังอาอ้อย
ค่ะ บัดที่นี่ดีเจโจ้นี่เอาไว้ก็ดีใจกับอ้ายถ้าว่าขี่เรือไปถึงกลางน้ำแม่น้ำโขงแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวนี้
ครับ ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำครับผม
อยู่กลางแล้วค่ะ
เออ
สิมีน้ำมันต่อจากกลางน้ำสิข้ามไปลาวนี่ก็อาศัยบารมีแฟนคลับ
เออสิขึ้นฟังสิขึ้นฟังเออ
ต่อยอดให้ดีเจโจ้ได้ขึ้นฟังด้วยค่ะพี่น้องเหลืออีก500คนค่ะพี่น้อง
เออ ครับผม
สู้ไปเด้ออ้ายเด้อ
ครับผม
ค่ะบัดนี้อาอ้อยก็เลยสิมาบอกอ้ายว่าอ้ายเจ้าอย่าลืมขอบคุณเพิ่นเด้อเพิ่นกดไลค์กดแชร์
เออ
Subscribe กดกระดิ่งให้เจ้า
ก็ตอบอยู่เดี๋ยวเอาอ้อย
แม่นว่ะ
อ่านไม่เห็นก็เออครับผมโอ้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามอยากสัปดาห์หนึ่งก็บ่มีเวลา
บ่แม่นหยังพี่น้องเดี๋ยวนี้หน้าดำหน้ากำเพิ่นไปซ้อมเล่นอีหยังก็คือ
เออ วูดบอลกีฬาวูดบอลลูกไม้ตีไม้
วูดบอร์ดสั่นมีเทื่อนึงเอาไว้ไปเห็นสั้นอยู่หน้าบ้านเอาอ้ายเจ้าเบลขวดไม่หยังเจ้าจะขวดไปหยังมันคือสิแตกว่าซั่น
เออ
พอไปจับเบิ่งบ่แม่นขวดเป็นไม้ค่ะไม้มันเป็นรูปขวดคือขวดเหล้าขาวนี่แหมเขาเจ้าเอาไปเฮ็ดแนวตีคือตีกอล์ฟเนี่ย
ครับ ลูกตุ้ม เออคล้ายๆกีฬาคล้ายๆกอล์ฟ
เพิ่ นไปซ้อมทุกมื้อทุกมื้อก็เลยบ่ค่อยมีเวลามาแจมกับอาอ้อย
ทุ่งที่ว่า เป็นนักกีฬาเอาอ้อยเอาอ้อย ได้ลงทะเบียนนั้นเรียบร้อยเป็นนักกีฬาฟุตบอลของอุดรธานีครับผม
โอ้ ของอุดรธานีบ่
ใช่ครับผม
บ่แม่นรุ่นเยาวชนตัว
น่าจะมันมีหลายประเภทครับผมตั้งแต่ผู้60 ปี50 ปีขึ้นไป
หมายความว่าดีเจโจนี่อยู่ในรุ่นผู้สูงอายุค่ะพี่น้อง
ครับสูงอายุก็บ่หลายไปในพี่น้อง52หรืออย่างหนึ่งกีฬานี่มันเพิ่งมา30 กว่าปี
โอเค
ยังไม่นิยมเท่าไหร่ครับผม
บัดนี้เพิ่นซ้อมไว้เพิ่นสิไปแข่งอยู่จังหวัดใดอ้าย
กัดหลายหลายครับขอนแก่นแน่แล้วก็เลยแน่แล้วก็หนองคายครับผม
โอเคนี่ค่ะแต่ว่าก็อยากให้ดีเจโจเอาตัวนี้มาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่าเฮาเริ่มอายุ
ครับได้เก็บภาพมา
หลายเฮาต้องหาแนวเล่นค่ะพี่น้อง เฮาบ่ได้ไป
ออดออดแอะ
แข่งขันบ่ได้หยัง
บอบอบอ
เฮามาซ้อมเล่น
มาแข่งกับตัวเองแข่งกับสุขภาพร่างกายอาอ้อย
แม่น แม่น
ออดออดแอแล้วได้เนี่ยลูกก็โอ้ยนั่งก็โอ้ยแล้วได้เนี่ย
แม่นเพิ่งรู้บ่อ้ายเพิ่งรู้บ้
โอ ย่เก้าเก้าดีสิเป็นคลิปต่อไป เงือดไหล
อันนี้ก็เว้าเด้
สลาใจพี่น้องปองไปเอ้ย
บ้านอ้ายอันนั้นบ้านอ้ายอันนี้บ้านน้องค่ะเว้าสู่กันฟัง
ครับ ครับแน่เบื้องสายตาพี่น้องปองไป
บัดนี้ <laughs> ก็อยากเว้าให้อ้ายได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ไปค่ะพี่น้องเอาไว้ให้กำลังใจตลอดอาต้อยคือกันอยู่เดนมาร์กโทรมาทุกมื้อเพราะว่าอ้อยเบิ่งคลิป
<laughs> เออ ครับ
อ้อยเบิ่งคลิปครอบครัวเพราะว่าเฮาไปอยู่ไกลอย่างน้อยก็ยังได้เห็นน้องเห็นนุ่งเห็นพี่
อือหือ
อยู่บ้านเจ้าของจังซั่นจังซี่ก็เหมือนว่าเห็นกันอยู่พุ่นเลยสมัยนี้มันทันสมัยถ้าน้อง
เอ อ มันย่อโลกย่อโลกมาในอุ้มมือ
แม่ ถ้าน้องบ่เฮ็ดคลิปก็สิโทรศัพท์คุยกันเอื้อยก็บ่เห็นแม่นว่าพอได้มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเฮ็ดทุกอิริยาบถของน้องนี่มันดีค่ะพี่น้องแต่ว่าพอดีเอาไว้เป็นคนกล้าแสดงออกกล้าที่จะเฮ็ดกล้าที่จะทำพี่สาวก็เลยได้บุญกุศลตรงนี้นำเอาไว้ก็ได้บุญกุศลที่เห็นพี่สาวพี่สาวก็ถ่ายคลิปมาแต่ว่าบ่เก่งคือน้อง
โอ้ย อืมแมน เออ ไอ้อ้อยเย่ๆไปตลาดไปซื้อนี่มาคันยังก่อนเอาเย่ๆเอาดังไส้ก้อนนั่นปรึกษากันทางโซเชียลเลย
เจ้าอย่าลืมเด้อเอ้ยเจ้าอย่าใส่น้ำปลาหลายเด้อมันสิเค็มเด้อมันได้เว้ากันพอดปานนี้เด้อพี่น้อง
เออ แมนซีบังได้ซีบังกันเออ
เออแซ่บแซ่บแซ่บตักกินเลยเอ้ยตักกินเลยพุ่นน่ะมันถึงขั้นนี้เด้อพี่น้อง
เออ
ยุคมันทันสมัย
บ่ต้องไปหาหมอดมอง
พอซั่วหมดรุ่นเฮาแล้วต่อไปมันจะเป็นรุ่นจรวดแล้วเด้บัดทีนี้
โอ้ย
มันไวเด้ค่ะรถไฟฟ้าก็สิมาบ้านเฮาแล้ว
ครับ รถไฟฟ้าแรงเร็วความเร็วสูง
เฮาคิดเบิ่งว่าต่อไปความทันสมัยมันสิมาแบบใดแน่
เจริญ ครับผม
อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังค่ะพี่น้อง
ครับแชร์มาบอก
บัดนี้ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้เอาสองมื้อแล้ว
โอ้ เดี๋ยวฝนก็สิมาแล้วเล็กน้อย
แม่นค่ะ
สิขอฝนก็คัก
บัดที่นี้อ้อยก็เลยมานั่งกินแตงโมเย็นๆอยู่กว่า
เอาคือหลักสูตรจังซี่ล่ะอ้อยหนักเช้าเบาเที่ยงตอนแรกกินผลไม้
ไม่ตอนเย็น
มันหุ่นนางงามจักรยานนี่ล่ะ
<laughs> แตงโมนี่หนึ่งมันเฮ็ดให้ผิวพรรณ
สุดยอด
ผุดพองแล้วก
แม่ น้ำนวล็
มีน้ำมีนวลแล้วก็
ผิวพรรณ
น้ำตาลน้อยที่สุด
แม่นครับ
ผลไม้ทุกอย่างพี่น้องเข้าไปเบิ่งใน Google หรือในหยังก็ได้ค่ะพี่น้องแตงโมเป็นผลไม้ที่มีน้ำตาลน้อยที่สุดนะคะบางคนว่าหมาก อีหยังวะ
จะมีวามไหมครับผม
โอ้นึกบ่ออกพี่น้องนึกได้ค่อยสิเว้าสู่ฟังเด้อดีที่สุดคือแตงโมแตงโมนี่เอาไว้
น้ำเยอะ
น้ำเยอะ
ผิวพรรณชุ่มฉ่ำ
แล้วน้ำตาลก็คือเป็นน้ำตาลความหวานจากธรรมชาติอาอ้อยก็ว่าหน่อยนี่กินทุกมื้อค่ะอาอ้อยนี่
เออ หืม
มื้อนี้น้องสาว
พี่น้องเอ้ยเอากินน้ำกันครับผม
มื้อนี้น้องสาวเฮ็ดเป็นเปียงให้อย่างดีเด้ปกตินี่หน่วยหนึงพาเครื่องเรามีซ้อนตักกินค่ะพี่น้องอาอ้อยกินมื้อละครึ่งหน่วยค่ะ
อืม
บัดที่นี้ อาอ้อยก็สิมาเว้าเรื่องสาระให้พ่อแม่พี่น้องฟังเลยค่ะอาอ้อยเฮ็ดงานอยู่เกี่ยวกับทะเบียนอยู่อำเภอเมือง
เออ
ก็มีแนวมาแช่
ฝ่ายราชราษฎร
ในทะเบียนราษฎร
ผม
อาอ้อยก็อยากมาเว้า สาระให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกับอาอ้อยนำ
มาแชร์
มาแชร์ให้ฟังค่ะพี่น้อง
ครับผม
บัดที่นี้ที่แชร์นี่เพราะยังอาอ้อยก็เจอแบบราษฎรหลายคนบางคนบ้านอยู่กวางอยู่ไกลเวลามานี่เอกสารมานี่บ่ครบค่ะพี่น้องเสียเวลา จังยกตัวอย่างจังสมมุติยังตายนี่พี่น้องตายนี่เขาว่าตายที่ไหนแจ้งที่นั่นนะคะสมมุติว่าเฮาเป็นคนอุดรเฮานี่ไปทำงานอยู่พัทยาทำมาหากินอยู่พัทยาหาเงินได้ดีบ่ล่ะคนกำลังไปพัทยาเอาลูกเอาหลานไปอยู่พุ่นแต่ว่าสำเนาทะเบียนบ้านเฮานี่ยังอยู่อุดรอยู่บัดนี้เกิดอุบัติเหตุมาบัดนี้มี พี่น้องตายอยู่พุ่นผู้หนึ่งสมมุติว่าตายปุ๊บเราต้องแจ้งตายที่พัทยาเลยนะคะแล้วเราก็ถือเล่มน่ะมาจำหน่ายที่สำเนาทะเบียนบ้านที่อยู่อุดรนะคะเพราะว่าบางคนอาอ้อยเจอราษฎรบางคนบ่เข้าใจค่ะพี่น้อง ก็คือ ถือใบตายนี่ค่ะมาอุดรเลยค่ะเพราะว่าสำเนาอยู่อุดรไงในกอเนี่ยอยู่สำเนาเลขที่112สิค่ะพี่น้องตายอยู่ตายอยู่พัทยาแต่ว่ามาแจ้งตายอยู่สำเนาทะเบียนบ้านอุดรมันไม่ได้ต้องแจ้งตายที่พัทยาแล้วถือใบมรณะใบตายนะคะมาจำหน่ายอยู่อุดรนะคะอันนี้อาอ้อยก็เอาเรื่อง มีสาระเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟัง
ครับว่าเป็นวิทยาทานเอาไว้เอ้ยเดี๋ยวก็จะเป็นเรื่องหรือไม่มาหันหน้ามาขอลาไปก่อน
เพราะว่า จ้ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
บ้านดีเจโจมีธุระปาปังกูแล้ว
โอเคค่ะบัดนี้อาอ้อยก็สิฝากพ่อแม่พี่น้อง
ครับติดตามทั้ง
ติดตามช่องดีเจโจนะคะเด้อให้กำลังใจดีเจโจค่ะ
ครับผม ครับผม
ให้ได้เป็นพัน 2,000 3,000ให้ได้เป็นแสนคือกันล่ะค่ะ
ครับ โอซาทูอีซูดีแม็กรุ่นใหม่ครับผม
เอาไว้คือกันได้หันหลังเซอันบ้านเจ้าของค่ะพี่น้องอันกำลังคุยกับอายอยู่ค่ะพี่น้องบัดที่นี้เอาไว้ก็ฝากแฟนครับฝากดูแลดีเจโจน้ำเนรจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผมบ๊ายบายครับผมเอาไปต่อเลยครับ
ค่ะพี่น้องบัดนี้อาอ้อยมันนึกได้เพราะว่า มันมี ราษฎรมาแล้วเพิ่นเสียเวลาค่ะพี่น้องได้ตีรถไป มันเสียเวลา อันนี้เอาสิ่งที่อาอ้อยเว้าสู่ฟัง เอาไปเพื่อนึกได้ว่า เออ ช่องอาอ้อย RBB แล้วเว้าไว้ว่าจั่งซี้ตั๊ว ลองไปเบิ่ง เบิ่ง ตายที่ไหนแจ้งที่นั่น เสร็จแล้วเราก็เอาใบตายค่ะ ใบมรณะ ถือมาจำหน่ายในสำเนาทะเบียนบ้านเฮา เขาก็จะเอาใบ เอาอันตาตายตีใต้ แล้วคุณก็เอาเล่มนั้นไปเอาเงินได้ค่ะ ที่เฮาเฮ็ดประกันฌาปนกิจนู่นนั่นนี่ไว้ อันนี้คือเกี่ยวกับการตายเด้อค่ะพี่น้อง ต่อไปอาอ้อยจะเอาเรื่องสาระมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหยังว่าติอาอ้อยก็มันเป็นสิ่งที่เฮาต้องพบ ต้องไปเจอ ต้องเจอ บ่ช้าก็เร็วค่ะ เฮาต้องได้เฮ็ดเอง เฮาต้องได้เข้าใจกับมันค่ะพี่น้อง อันนี้คืออาอ้อยเว้าสู่ฟัง เพราะว่าอาอ้อยบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องเสียเวลานะคะ เพราะว่าทุกคนนี่ไปทำงานต่างจังหวัดเยอะค่ะ เราก็แบบยึดอยู่หม่องบุญเลย ทำมาหากินอยู่ต่างจังหวัดไปเลย แต่สำเนาทะเบียนบ้านเฮานี่ เฮายังอยู่กับพ่อกับแม่อยู่ค่ะ เวลาเป็นอิหยังมานี่ ตายที่ไหนแจ้งที่นั่น เสร็จแล้วค่อยเอาใบตายมาจำหน่ายตายที่สำเนาทะเบียนบ้านที่เฮา ที่สำเนาเฮาอยู่นะคะ ตามบัตรประชาชนเฮาจั่งซี้นะ บางคนก็ตามบัตรประชาชนเด้ แต่ว่าไปอยู่พัทยาบ่ได้อยู่ในบัตรประชาชนว่าอยู่พัทยาเด้ พี่น้องเข้าใจเนาะค่ะเนาะ ที่อาอ้อยเว้า อันนี้คืออาอ้อยอธิบายให้ไทบ้านฟังกับแบบนี้ค่ะพี่น้อง อาอ้อยก็เอาเรื่องสาระมาเล่าสู่กันฟังนะคะ สวัสดีค่ะ